อยากถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า คุณธาริตเพ็งดิตอดีตอธิบดีเอสไอ ที่ดำเนินคดีกับคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพ ออกมาแฉชัดถึงขนาดนี้แล้วนี่นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะไม่พูดสักคำจะไม่อธิบายสักคำเลยครับ จากคำแถลงของคุณธาริตที่บอกว่าตอนสลายการชุมนุมปีห้าสาม ที่นายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นผู้อำนวยการชอช แล้วมีการมีคำสั่งฆ่าประชาชนด้วย เอ็ม สิบหก หลังจากนั้นคุณธาริตเขาจะ ดำเนินคดีกับคุณสุเทพและคุณอภิสิทธิ์ แต่มีนายทหารใหญ่มาก นะ บอกว่า คุณอย่าดำเนินคดีกับบุคคลสองคนนี้ ถ้าคุณดำเนินคดีผมจะปฏิวัติ แล้วหลังจากนั้นก็มีการปฏิวัติหลังปฏิวัติมีการย้ายคุณธาริตเพ็งดิตกับคุณอรรถพลอัยการสูงสุด ผมว่าคุณธาริตออกมาพูดนี่ชัดนะครับว่าหมายถึงใคร นะเพราะว่านายทหารใหญ่ ใหญ่มากๆมันก็ไม่น่าจะเกินพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามั้ง แล้วปรากฏว่านายทหารใหญ่มากๆที่มายึดอำนาจก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอง เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฟังคำแถลงคุณธาริตเพ็งดิตแล้วยังไม่เข้าใจว่าเป็นตนเองนี่นะแสดงว่าตึงสุดๆแล้วครับ <laughs> หูตึงหูตึงสุดๆแล้ว หรือว่าแสดงว่าโอ้โหนะครับเซลล์นี่มันคงจะไม่ เยอะ <laughs> ถูกไหมฮะ ผมว่าคนทั้งประเทศวันนี้แปลความได้แล้วว่าคนที่คุณธาริตแถลงหมายถึงใคร แต่ว่าสังคมก็อยากจะรู้นะครับ ว่าสิ่งที่คุณธาริตแถลงนั้นเนี่ยมันข้อเท็จจริงเป็นยังไงเป็นจริงอย่างนั้นไหม เอออย่างที่คุณธาริตแถลงก่อนที่ศาลจะ อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาพูดสักคำดีครับออกมาชี้แจงต่อสังคมหน่อย นะว่าสิ่งที่คุณธาริตแถลงนั้นหนึ่งไม่ใช่ผมอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเออใช่แต่ผมไม่ได้พูด หรือยอมรับแบบลูกผู้ชายอกสองศอก นะบอกว่าใช่ผมนี่แหละเออเห็นไหมเหมือนกับ ยกมือในสภาผมนี่แหละคือผู้ปฏิวัติอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะกล้าไหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาชี้แจงหน่อย ออกมาแถลงต่อสังคมหน่อย นะประชาชนจะได้รู้ ถ้าไม่กล้าออกมาพูดแสดงว่าจริงนะครับ เพราะเขาแถลงโครมโครมโครมถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่กล้าออกมาชี้แจงและไม่กล้าออกมาปฏิเสธแสดงว่าเรื่องที่คุณธาริตแถลงนั้นจริงหมดละครับ ครับวันนี้เลยฝากไปบอกพลเอกประยุทธ์ แล้วก็ท่านผู้ชมจะคิดอย่างไรก็ลองเสนอความเห็นกันเข้ามาผมจำนงค์ ไชยมงคลครับเอาแค่นี้ละครับแถลงหน่อยนะประยุทธ์นะประชาชนจะรู้ความจริงว่ามันคืออะไรขอบคุณครับสวัสดีครับ